สวัสดีค่ะ Dalik Channel จะพาเพื่อนๆไปดูเอ่อมะลิอ่ามะลิไก่ซิลกี้ ไก่ซิลกี้ ไก่ อเมริกานะคะ ญี่ปุ่นก็ได้ อเมริกาก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาว่ามาเป็นไก่ญี่ปุ่น แล้วก็ บางคนก็ว่าเป็นไก่อเมริกา ก็ทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ดูมะลิแล้วก็ไปดูไข่ ไข่ไก่ที่เขาไข่ไว้เตรียมฟักนะคะ ค่ะไปเลยค่ะเพื่อน นี่ไงมะลิ อ่ามะลิเร็วมะลิกินมะลิมะลิ นี่ อันนี้มะลิ อันนี้เต่างอย อันนั้นนั่นนั่นมะลิจะ boxing ละ ไอ้ที่หัว ไม่ หัวไม่สวยไม่ขนเลอะเทอะ เพราะว่าจิกน้ำที่เปียก นี่ตัวนี้ดูสิขน ขนยังดะหัวปุยแต่ว่า โดนฝุ่นโดน เพราะเลี้ยงเนี่ยแบบธรรมชาตินะคะ ถ้าที่เขาเลี้ยงขายเลี้ยงถนอมก็คือ เขาจะไม่ปล่อยธรรมชาติแบบนี้นะคะ อันนี้คือเลี้ยงธรรมชาติปล่อยธรรมชาติเลย ให้อิสระนะคะ นี่อะโทโทอันนี้เต่าดูสิ นี่เขาพิการมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เพื่อน เขาจะเดินอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้อยู่กันเต็มเลยเหรอ ฮะ ทั้งยูมี ทั้งแกลี่ ทั้งเต่างอย อยู่กันนี่หมดเลยเหรอ อ้าวยูมี ยูมี ยูมี ขอดูไข่หน่อยเร็ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไข่หน่อย มีไข่เยอะไหมคะ ไหนดูหน่อย ดูไข่ของยูมีหน่อย โอ้ดูสิไข่ ของยูมี เดี๋ยว เยอะแยะเลย ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะ พาเพื่อนๆมาดูไข่นะคะ ไข่ไก่ ไข่ซิลกี้ ไข่ซิลกี้ ถ้าเพื่อนๆทราบไหมคะว่าไก่ซิลกี้เราจะดูยังไงว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะคะ เพราะเราเห็นเป็นไข่เหมือนกันหมด แต่ว่า Dalik Channel ดาจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่าถ้าไก่ตัวผู้ให้สังเกตไข่จะเรียวยาวนะคะ ยาวยาวอย่างนี้นะคะ ยาว ถ้าไข่ตัวเมียที่ออกลูกมาจะเป็นตัวเมียก็จะกลมๆนะคะ กลมๆกลมๆกลมๆค่ะ กลมๆจะไม่ยาวนะคะ ถ้ายาวตัวผู้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าตัวเมียจะกลมๆนะคะ ค่ะ แต่เนี้ยตัวผู้ เนี่ยค่ะ นี่ก็ผู้เนี่ยผู้จะยาว ยาวนะคะเพื่อนๆ ยาว อ่า ถ้าเพื่อนๆ พอชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตาม จะมีความรู้ดีๆ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ อยากทราบเรื่องอะไร ได้ทุกเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าจะถ้ามีความรู้ทางด้านที่เพื่อนๆอยากรู้จะมาตอบให้นอกจากไม่ทราบนะคะ จะ ก็ไม่ทราบที่จะหาข้อมูลมาให้นะคะ แต่ถ้าทราบก็จะมาตอบให้เพื่อนๆนะคะ